สวัสดีครับ คลิปที่กำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากการ live stream ซึ่งหากใครต้องการรับชมความสนุกสดๆ ก่อนใคร สามารถรับชมได้ที่ twitch dot tv slash toei สามตัวครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เข้าเกมไหนเกมนั้นมันจริง ขนาดเย็นนอนไม่หลับโหเหี้ยกูไม่อยากจะเชื่อว่ากูเปิดสิบห้าตัวกูได้ common หมดเลยดินายถึงตลาด marketplace บอมเอาตัวมาลงขายกัน อ๋อ ชิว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 เข้าทำไมเอาตังไปไปสวนแมนยูโอกาสเยอะกว่าอีกก็จริงนะถ้าสวนแมนยูโอ้โหเจอบางชิดว่ะเย็ดแม่บางชิด carry อะดิไงดีอยากเล่นหมูอะดิได้ไหมอ่ะโลก็ได้มามึงกับกูมาโลดีกว่ามาสี่ห้าโอ้โหเลขเก้าไปแล้ววีเวอร์ว้าววีเวอร์โดนหมูล่ะอยู่กับบังต้องเล่นหมูไอสัตว์บังจะได้ไม่เข้าใกล้ก็บางชีกอล์ฟได้หมดอ่ะทั้งทั้งเป็นควายก็ได้เป็นควายก็ได้เป็นหมูก็ได้อ่ะอยู่ที่บังแล้วชอบอะไรเจอตัวอะไรวะเนี่ยสามห้าลบลี
จัดให้บังหน่อยเกมนี้
<laughs> เอ้ยพังมันตั้งใจเล่นอยู่ไปดู stream มันดิชื่อ พี เอ็ม เอ อะชื่อ stream แม่งอะ
Play the lane, bro. Play the lane.
เอาแล้วไงทะเลาะกันแน่
Just kidding, just kidding, bro. Just kidding.
พี่เต้ยเชื่อเรื่องพระเจ้ามั้ยครับ
พระเจ้าอะไรวะ <laughs> ไอ้เหี้ยจะเป็นลมแล้วไอ้สัตว์กูงงว่าไม่บังมันไม่ไปเล่น carry เอ้ยมันไปไปเล่น mid ปะ เอาดิเอาดิเอาดิ หวด หวด หวดหวดหวดกูบอกเลยว่ากูหวด อุ้ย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 เรียบร้อยเต้ยหลังแตก กรีดจาร์ดไปนะ
That's okay.
Pulling, bro, pulling.
อย่าแสยะยิ้มผมเสียว
นับวันกูว่ากูยิ่งเจอแบบแปลกแล้ว ประสบการณ์คนหัวลุกอะ
อยากให้พี่เต้ยบอกรักน้องกี่ลูกป้าไก่หน่อยครับ
ช่วยตันทีเฮีย กูจะเป็นลมกูจะเป็นลมหลังแตกมันชาร์จพลังแล้ว
It's fine, it's fine.
โอเคได้ค่ะ คุ้ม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 
I almost feel bad.
แมช
You're not quick enough.
เอา โดนดึงอะ ดิ
Pulling, bro, pulling.
มันไม่ทำเลือดให้มันดีๆไว้สัตว์มึงจะได้ตีมไฟกับกูบ้างไอ้นั่นตีน ต้นไม้บังกูไม่พอหรอกเนี่ย เอ้า โดนกูดิงั้นอะ ตันให้กูดีกูขอร้องละตันให้กูดีแบทเลยซัดเออ
I don't know, boys.
แบทอีก แบทอีก เริ่มไม่ใช่เริ่มไม่ใช่ มาดิมาดิแบทเถอะ เติม damage สวย สวยเพื่อนคุ้มคุ้ม ไม่แต่ว่ามันมาต้องเข้า บังเริ่มไม่ใช่แล้วป่ะบัง สี่กับหกบังชิดโดนติ๊บไปก่อนหนึ่งที ต้องถึงมือกูจริงเหรอวะไอสัตว์ในการเลี้ยงบังเนี่ย อืมไอ้เหี้ย แซ่บจัด พิมพ์หมอ วันทีมวิทยูเหรอวันทีมวิทยูเหรอไปดิ พิดไว้เท่าไหร่วะ
บังร้องจีเน็กแน่
แปดสิบ โอ้พิษเต็มนี่ว่า ก็ว่าไม่บังไม่ไหวไอ้เหี้ยบังแพ้พิษ กูบอกแล้วว่ากามูไอ้ซัด ปักเข้าไปปัก ปักเข้าไป ปักเข้าไป ได้เลยเป็ดบูท ออก เอส บี นี่ดีกว่าการมีมเหรอพี่เด้ยก็อยากหายตัวได้อะ ตอบโจทย์ป่าวะ อยากทำอะไรเราทำ อยากล่องหนก็ออกของของล่องหนป่าวะ สวยจริงไอ้เหี้ย แปลกๆแล้วอย่างเงี้ย เฟดบูทวิ่งสวน พยายามหนีกด skill สองโดนล็อกปุ่งชนเข้ามา กด stick ยื้อเวลาให้ทีม เฮ้ยมันแม็กผิดนี่หว่าไอสัตว์เดี๋ยวเป็นลม ศูนย์ห้าศูนย์บังโอ้บังเอาจัดเต็มเลยนี่หว่า ไอ้บังตายอีกแล้วเหรอ โชนนะดิกูโชนนะดิ ฟิชเชอร์ หลุดเวลก่อนโอ้โหได้ฟิชเชอร์ด้วย เนี่ยบังแม่งจัดเต็มข้อเลยใช่ป่ะเกมเกมนี้ แบท แบทนั่นแหละแบทอีกอือหือ ไอ้หน้าส้นตีน แม่ก่อนตายแม่งเอาของกูไปด้วย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยจะตายดีๆไม่ได้เอาของกูอีก สถานกิจมันเสียวะเนี่ย โจรนะดิ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวกูแบทให้แบท อือหือ อือหือ ระยำไรสัตว์
มาไม่ต้องนานแต่ก็หลอนได้เหมือนกัน
อุ้ย หมูที่เร็วที่สุด ไม่ใช่หมูกู เอาคนละเป้าหมายอีก ไม่เป็นไร แบทโหเฮียมึงเดินให้กูฆ่าชัด แบทเดี๋ยวนี้ แบทเดี๋ยวนี้ไอ้เฮียแบทอีก ติดกูติด อืมรอด buyback มาแล้วเอมเบอร์เติมเติม damage อือชนคีปะดิ พี่ก็ buyback มาแล้วสัตว์ เฮียบางอีกแป๊บนึงก็ได้แมนต้าแล้วขาดสามพันเนี่ยสัตว์มึงจะรีบไปไหนวะ ว่าแต่แมนต้าเท่าไหร่นะ แมนต้าสี่พันบางขาดสามพันก็ไม่ได้เย่ You can get block ทำให้กูตัดสินใจยากอยู่แล้ว solo queue ไอโก้เดี๋ยวนี้ ไอ้เต้ยมึงก็เอาไปมึงก็เล่นดีไป ดีนะกูไม่เดินขึ้นเนินไอ้สัตว์ อะไรบัง
Give me, give me, give me.
ฮะ What bro
What?
มึงอ่ะมึงอ่ะอะไรไอ้สัตว์มึงจะเอาอะไร เนี่ยกูขอโทษว่ะความผิดกูไหมเนี่ย อยู่รูบิกอยู่รูบิกรูบิก
ตุ้ย
สวย กูหลบมาแล้วกูเก็บงานก่อน
I'm
อ้า ไม่ไหว เบมแล้วมาเบมมาแล้ว อุ้ย
Yeah, Shaker needs to be kept.
Don't listen yellow
I need Manta.
ก็คือมันไม่ให้ฟังบังแล้วเอามือถูทุกคนน่ะ
ออมดาโยสู้สู้
เฮ้ยออมดาโยเป็นไรอะ
Maybe Steve.
Give me vision อุ้ยติดลากไอ้สัตว์เกือบแล้วกูเฮียโดนวางอะดิเฮ้ยบังทำอะไรกันวะใช่เหรอเอาบังกูสานต่อมึงเองกูเองบังอืมไม่เต้ยไม่มีมือสักคนนี้ทีมเล่นไงวะเนี่ย
Going base.
โอ้โหเต้ยอย่าข้าวมากอะดิอุ้ยชุบแชปอุ้ยโหตันโดนอ้าวกูเกือบไปฆ่านั้นได้แล้วเมื่อกี้
Fuck you!
เฮ้ย
Fuck my team!
อีบายบ็อกอีบายบ็อก
Yeah.
รูบิกเลือดพันหนึ่งไอ้เหี้ยเลือดเจ็ดร้อยรอเหี้ยล่ะมึงซวยแล้วกูบอกเลยว่ามึงซวยแล้วมึงซวยแล้วพบกูเล็งมึงตั้งแต่ที่บ้านเอ้ยเออเต้ยเอาเว้ยวู้ฮู้
I can convert to you also, bro.
I think a shaker better
Come here, come here, come here.
โอเคโอเค
No, no, come here.
ยัดแม่ตัวเรียกอีกกูเรียกกูเป็นเด็กเลยสัตว์
Guy is a monster.
ตังก็ไม่ให้ยัดแม่แล้วคือไงทีนี้เบอร์เฮ้ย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 แบ็คกิ้งมาก่อนเอาแล้วไงระยำไรสัตว์หมูสองตัวอ้าวกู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 แบ็คกิ้งมามาเลยวะ
Get out, get out.
ไปแล้วกูใครซีอยู่ก็อยู่พลังแห่งความเร็วเดี๋ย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 วใบรีซิปไปสัตว์ปุปะ solo queue solo queue ยัดแม่มึงไม่ได้เล่นแล้วเดี๋ยวมึงรอกูยี่สิบ
Rubik, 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 Rubik first, Rubik.
แบทตีเต้ยขอร้องไอ้เต้ยขอร้องแบ ท
Wraith King, Wraith King, no ulti.
Last time. Here, here, here.
Give me vision bro
I gave you vision, bro. Let's go.
Coming coming bro
พี่เต้ยเล่นไฮฟ้าไหมครับผมอยากเป็นเพื่อนกับพี่
ปุกปักปุกปัก ไฮไฟไม่นะน้อง ยุคไหนเนี่ย
Get him. Yeah, yeah.
เจอแล้วเป้าหมายที่กูต้องชน
Yeah, try to. Oh, they're all here.
กูจับ ลาก่อน บังบังก็ลาก่อนเหมือนกัน ไอ้เหี้ยตายแล้วขีดเหรอวะอ๋อไม่ใช่
Solo Queue
หนีก่อนไอ้เหี้ยเอาบ้ากันใหม่ ในภายภาคหน้า
It's okay, it's okay.
ไปแล้วกู
Got the tower.
โอเคอะโอเคก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์มึงตายสอง กูดูอื้อหือ
Copy me, copy.
ขอให้โลกใบนี้ใจดี
แบกไม่ได้เหรอวะ
Yeah, yeah.
กับเธอในวันที่ไม่มีฉันอยู่
Let's go, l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 et's go.
ไปก่อน เอากูไม่อยู่แล้วตอนนี้ หมูหลุด
อย่าบูลลี่พี่เต้ยนะครับเรียวไซฮิวตี้
Run to Walker, run to
นี่กูต้องเล็งไปที่บลูบิกแล้วดิ
อ้าวนี่ช่องพี่ตูนอี้เหรอครับ
<laughs> บางชิดจะโดนกันเจิ้นบาง
แลกกี่แต้มเส้นหลอดไฟ
โอ้ย ติดแบทใช่แบทอันมาส่งเมื่อกี้เปล่าวะ เครื่องล่าอะไรวะ ไทเกอร์ขอบคุณมาก ซี เอ็น เอ็กซ์ ไทเกอร์ เฮ้ยเดย์บายแบ็กโบร
กามู
Out, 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 out. Get vision. I don't have buyback, guys. Get out.
อะไรนะบังไม่มีบาย แบ็ก
It's too late.
แต่แล้วกูไอสัตว์บังบอกโนบายแบ็กไอสัตว์วิ่งไปเกมหน้าดีกว่าทรงนี้เฮียแล้วมึงสั่งบวกทำไมวะ อุ้ย หลบก่อน ไปแล้วกัน โอ้ยไอ้ bro chill bro
เต้ยไปพัทยาวันไหนครับ
you need to kill uh, Rubik first bro not Wraith King แม่มึงต้องโดนกูไอ้เปรตมึงคิดว่ามึงแจ๋วเหรอ
Hey, Red King no ulti, guys. Use the fresher. Oh no. Oh, you use the fresher.
ปากตีบัง
Yeah, yeah, yeah. Oh, I thought he. No buyback.
มันเฟสกูละ
He should just charge him.
มันก็แค่โคตรนับถูกไหมวะ ขอบคุณมากครับสเปเชียลคิว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
I still wanna see.
ชิดซี่รู้จักวัวเตี้ยไหม
มาดิสัตว์มาดิ หัวเตี้ยอะไรวะ
ไถครีปเป็นพี่เลย
หมูเหรอ
Hex, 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 hex. Here, here. Kill him, guys!
กูก็ต้องตีกับไอ้เหี้ย เหี้ยบางทำควยบ้างมะเนี่ยเย็ดแม่
End it, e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 nd it. Come, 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 come.
<laughs> ไอ้เหี้ยใครรู้บ้างบางทำควยอะไรกูห้าคะแนนเนี่ยเย็ดแม่
Dress shield. You're one beautiful Earthshaker, dude.
เอาละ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 
Amazing, man.
ทำ บี เอ็ม เอ สัตว์มึงไม่ใช่คนอย่างนี้ แล้วใครตีบ้านเนี่ย โอ้ เหี้ยโดนลูบิกซัดอีก มาแล้ว
เกมนี้บังแบกจัด
เดี๋ยวมาได้ไหม
เฮลโลยูทูบฟีดบังชิด
มาแล้วหมูที่เร็วที่สุดในยุคนี้ กูบอกเลยว่ากูมา แล้วกูมา
บังเต้ยมากกว่าบังชิด
กูอยู่ไหนเนี่ยเอ้าไอสัตว์รถหยุด คิดผิด สัตว์กูก็จับกูก็รอตั้งนานกูว่าทำไมแม่งถึงช้าจังวะ
Hey, terrorist, terrorist. I just hit building, guys. At one thirty coming up.
อะไร โอ้ยโอเค
Well played, dude.
เหลือเชื่อ
Amazing game.
โอ้ amazing บางชิด you carry me thank you bro
I heard seven K. I heard stuck in seven K, guys. I heard stuck in seven K.
Oh you good you good <laughs> คุยบังไอ้สัส จิซซี่แบกกูจะอ้วก
ต้องขอรีรันด้วยคลิปนี้เลยครับ
จิซซี่แบกแต่มงกุฎอยู่ที่ผมมาดิ มาว่ะไอหมูไอหมูวะ เต้ยทำไมบางวันปิด map บางวันเปิด map ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รักเต้ยนะครับ
ครับ บางสามพันนะดิโหเกือบเท่ากันแล้วเนี่ย ได้อยู่ไม่เป็นไร